นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ในโครงการโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง โรงเรียนบ้านโคกต้นสะตอ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 ทางโรงเรียนบ้านโคกต้นสะตอได้ใช้นวัตกรรม Best Practice การพัฒนาคุณธรรมนำความรู้สู่วิถีพอเพียง ปลอดจากยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้รูปแบบการดำเนินงานตามแบบ PKC 3I Model P หมายถึง Participation K หมายถึง Knowledge C หมายถึง Correction 3 Bs หมายถึง Be good, Be smart, Be happy I หมายถึง Improvement ความเป็นมาและสภาพปัญหา ปัจจุบันภัยจากยาเสพติดได้ขยายตัวลุกลามเข้าไปในรั้วโรงเรียนเพิ่มมากขึ้น ศูนย์ปฏิบัติการต่อสู้เพื่อเอาชนะยาเสพติด กระทรวงศึกษาธิการได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของกลุ่มนักเรียน พบปัญหาที่สถานศึกษามีปัญหาของพฤติกรรมที่จัดอยู่ในระดับต้นๆ เป็นจำนวนมาก ได้แก่ ปัญหาการดื่มสุรา สูบบุหรี่ ปัญหาชู้สาว ปัญหาสื่อลามก ปัญหาหนีเรียน ปัญหาทะเลาะวิวาท ปัญหาติดเกม ปัญหาติดการพนัน ปัญหาฟุ่มเฟือย และวัตถุนิยมเกินฐานะ จากปัญหาในสถานศึกษานำไปสู่ปัญหาระดับชาติ ที่ทุกฝ่ายต้องเข้ามาช่วยกันแก้ไข คือ ปัญหายาเสพติด ปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร และอีกหลากหลายปัญหาที่เกิดจากปัจจัยเสี่ยงต้องเฝ้าระวังทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ดังนั้นโรงเรียนบ้านโคกต้นสะตอและชุมชนในเขตพื้นที่บริการ ได้ตระหนักเห็นความสำคัญและคำนึงถึงปัญหาดังกล่าว จึงหาแนวทางและวิธีการในการป้องกันและแก้ปัญหาร่วมกับหน่วยงานราชการอื่นหรือชุมชน โดยการเฝ้าระวัง การรณรงค์ต่อต้าน รวมทั้งการแก้ปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดและอบายมุขในพื้นที่ จึงได้ดำเนินการตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยนวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ที่โรงเรียนบ้านโคกต้นสะตอได้ดำเนินการคือ นวัตกรรมการพัฒนาคุณธรรมนำความรู้สู่วิถีพอเพียง ปลอดจากยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้รูปแบบการดำเนินงานตามแบบ PKC 3BI Model จุดประสงค์ 1. เพื่อให้นักเรียนมีคุณธรรม มีความรู้ ตระหนักถึงพิษภัยของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เหล้า ยาเสพติด และอบายมุข มีทักษะและวิธีการป้องกันและห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข 2. เพื่อพัฒนาการบริหารจัดการ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขในโรงเรียนให้เป็นรูปธรรมที่ชัดเจน เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกต้นสะตอ ในปีการศึกษา 2566 ไม่ยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เหล้า ยาเสพติด และอบายมุข คิดเป็น100%เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกต้นสะตอ มีความตระหนัก และรู้ถึงพิษภัยของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เหล้า ยาเสพติด และอบายมุข มีทักษะชีวิตในการป้องกันยาเสพติดและอบายมุข มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตอาสาในการร่วมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และอบายมุขในโรงเรียนและชุมชน ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนที่ 1 Plan การวางแผน P Participation สอดคล้องกับการวางแผน การวางแผนการทำงานแบบมีส่วนร่วม 1. ผู้บริหารสร้างความรู้ ความเข้าใจ ความตระหนักถึงโทษของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เหล้า ยาเสพติด และอบายมุข และการมีส่วนร่วมให้แก่คณะครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครอง เพื่อรับทราบนโยบายเกี่ยวกับการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 2. วิเคราะห์สภาพปัจจุบัน ปัญหาและสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติด เพื่อสร้างความตระหนักร่วมกัน รวมทั้งผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขในปีการศึกษา 2565 ได้ร่วมกันออกแบบนวัตกรรม หรือวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ได้ข้อสรุปว่าจะดำเนินงานตามโครงการด้วยกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้เรียน 3. ผู้บริหารสถานศึกษาและครู เตรียมพร้อมสู่การนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติ โดยแต่งตั้งผู้รับผิดชอบและคณะทำงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยจัดทำแผนปฏิบัติการเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงาน 4. ประชุมชี้แจงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อรับทราบนโยบาย การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข โดยจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน ภาคเรียนละ1ครั้ง 5. จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างผู้บริหารโรงเรียนกับผู้ปกครอง และระหว่างสถานศึกษากับสถานศึกษา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังนี้ ตัวแทนผู้ปกครองนักเรียน ตัวแทนครูประจำชั้น หน่วยเฉพาะกิจกองร้อยทหารพรานในพื้นที่ ตัวแทนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และตัวแทนองค์การบริหารส่วนตำบลโคกโพธิ์ 6. แต่งตั้งคณะกรรมการสถานศึกษาสีขาว และคณะกรรมการห้องเรียนสีขาว 4 ฝ่าย เพื่อขับเคลื่อนกลยุทธ์ห้องเรียนสีขาว 7. ประชุมชี้แจง สร้างความรู้ความเข้าใจ และความตระหนักให้แก่นักเรียน และจัดองค์กรภายในห้องเรียนประกอบด้วยแกนนำนักเรียน 4 ฝ่าย ฝ่ายการเรียนมีหน้าที่ช่วยเหลือในด้านวิชาการเกี่ยวกับการเรียน การบ้าน ฝ่ายการงานมีหน้าที่ดูแลความสะอาดเรียบร้อยในห้องเรียน รักษาของมีค่าและทรัพย์สมบัติของห้องเรียน และวัสดุอุปกรณ์ที่ชำรุด เป็นต้น ฝ่ายกิจกรรม มีหน้าที่จัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ทั้งในห้องเรียนและกิจกรรมในทุกระดับชั้น เช่น การเล่นดนตรี กีฬา และศิลปะ เป็นต้น ฝ่ายสารวัตรนักเรียน มีหน้าที่สอดส่องดูแลความเรียบร้อย ทั้งในห้องเรียนและมุมอับ เช่น ห้องน้ำ หรือที่บริเวณอาคาร แหล่งที่ไปมั่วสุม สูบบุหรี่ ขั้นตอนที่ 2 Do การปฏิบัติ K หมายถึง Knowledge สอดคล้องกับการลงมือปฏิบัติ การให้ความรู้ ลงมือปฏิบัติตามกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมสภานักเรียน โรงเรียนบ้านโคกต้นสะตอ ได้จัดการเลือกตั้งประธานนักเรียนประจำปีการศึกษา 2566 ซึ่งเป็นการปลูกฝังระบอบประชาธิปไตยให้กับนักเรียนในโรงเรียน กิจกรรมห้องเรียนสีขาว เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้ตระหนักถึงโทษของยาเสพติด โดยผ่านการทำสื่อและใบงานในห้องเรียน กิจกรรมโครงงานคุณธรรม เป็นกิจกรรมที่ปลูกฝังให้นักเรียนเป็นคนดี มีระเบียบวินัย ใส่ใจในการเรียนรู้ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน กิจกรรมโรงเรียนปลอดบุหรี่ เป็นกิจกรรมที่รณรงค์ให้นักเรียนได้เห็นถึงโทษของบุหรี่ กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการป้องกันตนเองให้ปลอดภัย ผ่านการลงมือปฏิบัติจากการจำลองสถานการณ์ กิจกรรมครูแด โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากสำนักงานตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี กิจกรรมครูพระสอนศีลธรรม เป็นกิจกรรมที่ได้รับความร่วมมือจากวัดนาเกต กิจกรรมสุ่มตรวจปัสสาวะนักเรียน ได้รับความร่วมมือจากสถานีตำรวจภูธรโคกโพ กิจกรรมคลินิกเสมารักษ์ เป็นกิจกรรมที่ให้คำปรึกษาช่วยเหลือดูแลนักเรียนเกี่ยวกับปัญหายาเสพติด กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน โรงเรียนได้ให้ความช่วยเหลือนักเรียนผ่านการเยี่ยมบ้าน กิจกรรมพิธีไหว้ครู สลามครู เป็นกิจกรรมที่ตระหนักและเห็นคุณค่าของการเคารพผู้ใหญ่ในรูปแบบต่างๆ ที่เหมาะสมและถูกต้องตามหลักศาสนาที่ตนเองนับถือ กิจกรรมไหว้พี่ไหว้น้อง เป็นกิจกรรมที่ทำให้นักเรียนมีความเคารพซึ่งกันและกัน กิจกรรมพิธีสวดมนต์และละหมาด เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้ปฏิบัติศาสนกิจตามหลักศาสนาที่ตนเองนับถือ กิจกรรมทอดกฐินสามัคคีเด็กดีวีสตาร์ เป็นกิจกรรมที่ปลูกฝังให้นักเรียนได้ปฏิบัติตามวัฒนธรรม ประเพณีตามหลักศาสนาพุทธ กิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับพิษภัยและโทษของยาเสพติด รวมทั้งมีทักษะชีวิตของลูกเสือในการป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากยาเสพติด กิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ กิจกรรมทักษะอาชีพ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้ฝึกการทำกระถางจากเศษผ้า การแปรรูปอาหาร และการผลิตน้ำดื่มตาเพชร กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง เป็นกิจกรรมที่ฝึกให้นักเรียนได้เลี้ยงไก่ไข่ ปลูกผักปลอดสารพิษ เพื่อนำไปใช้ในโครงการอาหารกลางวัน กิจกรรมจิตสาธารณะ เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ช่วยเหลือสังคมและชุมชน ขั้นตอนที่ 3 เช็ค ตรวจสอบ C หมายถึง correction สอดคล้องกับการตรวจสอบ เป็นการพิจารณาผลจากการปฏิบัติกิจกรรม สามารถทำได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้หรือไม่ คือนักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และนักเรียนมีความสุข ปลอดจากยาเสพติดและอบายมุขดังนี้ 1. จัดทำแบบประเมินความพึงพอใจการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข 2. นำแบบประเมินสอบถามความพึงพอใจต่อการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขของครู ผู้ปกครอง ชุมชน ไปให้ผู้ที่เกี่ยวข้องประเมินผลความพึงพอใจ ขั้นตอนที่ 4 Action การปรับปรุงการดำเนินการให้เหมาะสม I หมายถึง Improvement สอดคล้องกับการดำเนินการปรับปรุงแก้ไข การพิจารณา ข้อมูลสะท้อนกลับ สิ่งที่ดีนำไปเผยแพร่ สิ่งที่ควรปรับปรุงนำไปพิจารณาหรือวางแผนใหม่ ดังนี้ 1. สรุปและรายงานผลการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขต่อสาธารณชนและผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ 2. ปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาการดำเนินงานให้เหมาะสมยิ่งขึ้น โดยอาศัยความร่วมมือของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง 3. ประชาสัมพันธ์ให้ผู้เกี่ยวข้องได้รับทราบ 4. เผยแพร่สู่สาธารณะ ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ และประโยชน์ที่ได้รับ ผลที่เกิดตามวัตถุประสงค์ 1. นักเรียนมีความรู้ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติดและอบายมุข มีทักษะและวิธีป้องกันและห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข คิดเป็น100%ผลการคัดกรองนักเรียนประจำปีการศึกษา 2566 ไม่มีนักเรียนยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข 2. มีการบริหารจัดการโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขในโรงเรียนให้เป็นรูปธรรมที่ชัดเจน นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกต้นสะตอ มีความตระหนักและรู้ถึงพิษภัยของยาเสพติดและอบายมุข มีทักษะชีวิตในการป้องกันยาเสพติดและอบายมุข มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตอาสาในการร่วมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขในโรงเรียนและชุมชน ผลสัมฤทธิ์ของงาน จากการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้การพัฒนาคุณธรรม นำความรู้สู่วิถีพอเพียง ปลอดจากยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้วิธีการหรือรูปแบบการดำเนินงานตามแบบ PKC 3BI Model ตั้งแต่ปีการศึกษา 2564 จนถึงปัจจุบัน ผลการป้องกันปัญหายาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนบ้านโคกต้นสะตอ พบว่านักเรียน คณะครู และบุคลากรในโรงเรียนบ้านโคกต้นสะตอ มีความพึงพอใจในระดับมากที่สุด ประโยชน์ที่ได้รับ 1. ได้รับความร่วมมือและเป็นเครือข่ายจากระดับต่างๆ ทั้งหน่วยงานภาครัฐ เอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และผู้ปกครองนักเรียน 2. นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้แนวทางในการเฝ้าระวัง ป้องกันปัญหายาเสพติด แบบมีส่วนร่วมและได้รับการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา 3. นักเรียนได้ใช้ความรู้ทั้งในและนอกหลักสูตร กระบวนการกลุ่ม กระบวนการทางสังคม ในการแก้ไขปัญหา และสามารถดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวได้อย่างมีคุณภาพ 4. ครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านโคกต้นสะตอ มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดมากขึ้น ครูเปลี่ยนบทบาทจากผู้สั่งการ ผู้สอนเป็นผู้คอยชี้ความสำเร็จ
ปัจจัยชี้แนะ
1. นักเรียนแกนนำ4ฝ่ายเข้าใจบทบาทหน้าที่ในภารกิจ และดำเนินการอย่างจริงจังเพื่อขับเคลื่อนกลยุทธ์ทั้ง 4 ด้านของกิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีการประชุมวางแผนมอบหมายงาน 2. ครูที่ปรึกษาแต่ละห้องให้ความสำคัญ ตระหนักในบทบาทหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ให้ความช่วยเหลือและดูแลนักเรียนในที่ปรึกษาตนเองในเรื่องของวินัยความประพฤติ 3. ผู้บริหารมีการบริหารจัดการที่ดี มีการกำกับ ติดตาม และประเมินผล ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานทุกกิจกรรม 4. ผู้ปกครองให้ความร่วมมือในการดูแลบุตรหลานของตนเองเป็นอย่างดี ให้ความร่วมมือและสนับสนุนการเข้าร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนดำเนินการเพื่อบรรลุตามเป้าหมายและจุดประสงค์ของกิจกรรม เช่น การสนับสนุนกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เป็นต้น 5. คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน ผู้นำทางศาสนา ผู้นำหน่วยงานอื่นทั้งภาครัฐและเอกชน ให้ความร่วมมือและสนับสนุนกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้น เพื่อพัฒนานักเรียนทุกๆด้าน เช่น กิจกรรมด้านวิชาการ กิจกรรมด้านการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และกิจกรรมกีฬา เป็นต้น 6. โรงเรียนเครือข่ายให้ความร่วมมือ มีส่วนร่วม และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการขับเคลื่อนและพัฒนาโรงเรียนสีขาวเป็นอย่างดี บทเรียนที่ได้รับ 1. ผู้บริหาร ครูบุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง หรือผู้ที่เกี่ยวข้อง ที่ได้ดำเนินงานตามรูปแบบ PKC 3B I Model สามารถนำวิธีการหรือรูปแบบการดำเนินงานไปปรับใช้ในโรงเรียนหรือองค์กรอื่นได้ 2. นักเรียนแกนนำ4ฝ่ายเข้าใจวิธีการตรวจสอบคุณภาพการดำเนินงานตามโครงการหรือกิจกรรม โดยใช้วงจรการตรวจสอบคุณภาพ PDCA ไปปรับใช้ในการเรียนรู้ หรือการดำเนินกิจวัตรประจำวันเพื่อพัฒนางานให้มีคุณภาพต่อไป 3. การดำเนินงานด้วยวิธีการหรือรูปแบบที่ชัดเจน สนับสนุนส่งผลให้งานบรรลุตามวัตถุประสงค์ และสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ 4. การทำงานเป็นทีมและคณะ การมีส่วนร่วมรับผิดชอบร่วมกันในการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ความร่วมมือร่วมใจ การเอาใจใส่ การเสียสละของผู้บริหาร ครู บุคลากรและนักเรียน ส่งผลให้โครงการประสบผลสำเร็จ ได้ผลงานที่มีคุณภาพ 5. โครงการมีความสำเร็จเป็นไปตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ โรงเรียนมีความภาคภูมิใจในการได้ทำหน้าที่ที่รับผิดชอบต่อนักเรียน สามารถนำความสำเร็จนี้ไปพัฒนาจนเป็นที่ยอมรับของสถานศึกษาในสังกัด หรือเป็นที่ยอมรับและเป็นแบบอย่างของการดำเนินงานให้กับหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องได้ การเผยแพร่รางวัลที่ได้รับ 1. ทางโรงเรียนบ้านโคกต้นสะตอได้จัดทำเอกสาร แผ่นพับ นำเสนอการดำเนินงาน ผลงาน เพื่อบริการแก่ผู้ที่สนใจ นำไปศึกษาและนำไปปรับใช้ 2. ดำเนินการเผยแพร่การดำเนินงานผ่าน Facebook ของโรงเรียน 3. คณะที่มาศึกษาดูงานจากโรงเรียนต่างๆ 4. รางวัลการจัดกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี 2566 รางวัลที่ภาคภูมิใจ เกียรติบัตรสถานศึกษา รางวัลเสมา ปปส. ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2566 รางวัลเข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี 2566 รางวัลระดับประเทศ กิจกรรม TSC เทศกาลดีๆ ที่บ้านฉัน ระดับดีเด่น รางวัลโรงเรียนอย.น้อยพลัส เฉพาะกิจระดับประเทศ รางวัลการประเมินอย.น้อยระดับดีเยี่ยม รางวัลโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข รางวัลแหล่งเรียนรู้พอเพียงสู่เมืองต้นแบบในจังหวัดชายแดนใต้ระดับทอง รางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 4 ดาว ได้เข้าร่วมโครงการต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน รางวัลชมเชยระดับประเทศ โครงงานต้นกล้าคุณธรรม สืบสานความดีสู่วิถีพอเพียง รางวัลเหรียญทองแดง Best Practice การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ประเภทการบริหารจัดการ โรงเรียนได้รับตราบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับปฐมวัย ปีการศึกษา 2563 ถึง 2565 และปีการศึกษา 2566 ถึง 2568 โรงเรียนได้รับตราบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา 2563 ถึง 2565 และปีการศึกษา 2566 ถึง 2568 เกียรติบัตรผู้บริหาร ได้รับรางวัลเสมา ปปส. ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2565 ได้รับรางวัลคุรุชนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษาลำดับที่ 9 โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปี พ.ศ. 2566 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปี พ.ศ. 2565 ได้รับคัดเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นของจังหวัดปัตตานี ประจำปีพุทธศักราช 2565 ได้รับรางวัลเป็นผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหารโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับประเทศ ประจำปี พ.ศ. 2564 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ตามโครงการการคัดเลือกรางวัล Perfect Teacher Award PTN 2 ประจำปีงบประมาณ 2566 ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ผู้บริหารสถานศึกษา ปีงบประมาณ 2564 ได้รับรางวัลชมเชย วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีงบประมาณ 2564 เกียรติบัตรครู ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรมประเภทครู ลำดับที่ 6 โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี พ.ศ. 2566 ได้รับรางวัลเสมา ปปส. ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทครู ลำดับที่ 6 โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี พ.ศ. 2566 ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ปีงบประมาณ 2564 เกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุข ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ เป็นครูที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ โครงงานคุณธรรม ต้นกล้าคุณธรรม สืบสานความดีสู่วิถีพอเพียง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ครูผู้สอนอิสลามศึกษา ประเภทพนักงานราชการ และได้รับรางวัลชมเชย ครูผู้สอนปฐมวัย ประเภทพนักงานราชการ ตามโครงการการคัดเลือกรางวัล Perfect Teacher Award PTN 2 ประจำปีงบประมาณ 2566 เกียรติบัตรนักเรียน รางวัลชมเชยระดับประเทศประจำปี 2564 โครงงานต้นกล้าคุณธรรม สืบสานความดีสู่วิถีพอเพียง